อ้าวลืมโหดสิบลืมโหดสิบ
แต่งโตมัดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมัดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หูดมาโชว์มาคักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้โอฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปนาต่างมาพอของเสียนนอน้องให้ละอยากหัวลอของเสียนนอน้องให้ละอยากหัวลอขอพระคุณรูปหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ฮะโอละนา ฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ ฮะโอละนาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  แต่งโตมัดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมัดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หูดมาโชว์มาคักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้น้อ โอ้โอฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซน้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาขอบของเสียนนอน้องให้ละอยากหัวลอของเสียนนอน้องให้ละอยากหัวลอโอ้พระคุณรูปหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ฮะโอละนา ไว้ชีวิตหนูแน่พ่อมอด ฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 
ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ เฮาโอเฮาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ หัวสิบหัวสิบหัวสิ บโอฮาโอละนา
โอ ฮะโอละนา
ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้เฮ้เฮ้ ลูกไปสิใจขาดพี่น้องเฮ้ย บอดน้อยๆเนาะ เฮ้เฮ
ขอบคุณค่ะ
้ พลอยหายใจ3 วิ
หนึ่งสองสาม
สวดๆจักบาทนะครับ
พ่อบ่ต้องให้หนูหายใจดอกถ้าพ่อสิให้หนูหายใจซ้ำนี่
เอาให้หาวิ
พอมอดกับบ่เหลือตัวลูกสาวเลยเร่งยังเดียวปังปังปังเอาเลย
เศร้าจมหายใจก่อน1 2 3 2 1 2 2 นิด 2 หน่อย ตา
ลูกสาวหายใจไม่ทันแต่คนเป็นลมอยู่ข้างหลังค่ะ
พอเป็นลมจะได้เนาะข้อเตาเนาะ ได้เสียข้อเตาเนาะลุงเอกก็ได้
อยากเป็นคนเกาหลีแต่ว่าลุงข้อหด
ว้า
ว้ายไม่ใช่หยิบไป เย้ย ของแท้ที่นี่
จักสิใส่เห็ดหยังเนาะกันสิใส่จักสิเนาะ
โอ้ยเนาะเจ้ากระได
เอ้ย
แล้วบด ย่านลูกย่านหลานอยากอายนะ
เจ้า จะไปลักแหผู้ใดมาตุ่มเออ
เจ้ายายางมาสว่างล้ำเด้อ
ไปหยัง
พระเอกมาล้ำก็สิค่อยแข็ง ไอ้ว่าสิแข็งอยู่
ไปหยัง
ลูกอยู่
แต่ว่า มัน กังวลใจ
เอ้ยแม่นผีตัวได้เขอฝันเจ้าให้ใส่สุดนี้จะได้เอา สาเออ
มึงลองไปจับเบิ้งคิงแล้วดูนั่น
ไปจังไหน
สา
จังไหนแม่
สา
แม่
นักดนตรีทั้งเครื่องเป่ากูฝนค่อยถ่าละบุญ
โอ้ย
บอกอยังกะเกรงใจหลานนั่นน่ะกระได
เออหลานบ่ได้ยินดอก
ได้ยินค่ะ
มึงเจอบักตาก็บักบาดแท้ละมือเหนียว
ฮะแฮ
เย้ย
กสลับกันเล่นคีย์บอร์ดอยู่เตี้ย
เย้ย เจ้าย่ายางไปเหี่ยวในป่า